ฟูจิครับ แปลกใจมากโรคไตปัจจุบันนี้ แปด คนเป็น หนึ่ง คน ทั้งทั้งที่การเป็นโรคไตเราสามารถป้องกันได้อย่างไม่ยากเลย แต่คนก็ยังเป็นโรคไตเพิ่มขึ้น แปด คนเป็น หนึ่ง คน พอเริ่มเป็นโรคไตแล้วรู้ไหมว่าจะต้องไปฟอกไตอาทิตย์ละ สาม ครั้ง ครั้งละ สี่ ชั่วโมง และนอกจากนั้นแล้วจะมีผลข้างเคียงทำให้เป็นสมองอุดตัน จะทำให้หัวใจอุดตัน และเกี่ยวกับตัวบวม ตัวคัน และก็น้ำท่วมปอดด้วยทั้งทั้งที่เราป้องกันได้ โดยง่ายๆเลย แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้วิธีการป้องกัน หรือไม่รู้วิธีการทำให้ไตเสื่อมสภาพช้าลงทำยังไงสำคัญก่อนชีวิตเราไปดูให้รู้กันครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ สาม อย่าง หนึ่ง อาหารอะไรที่ทำร้ายไตเรา สอง อาหารอะไรที่ดีต่อไตเรา หรือทำให้ไตเราแข็งแรง สาม การวัดการตรวจค่าไต เคยรู้ไหมครับว่าไตเราภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอวัยวะเงียบ นั่นหมายถึงอะไรครับ เวลามันเสื่อมสภาพเสื่อมไปเกินครึ่ง เราก็ยังสบายอยู่นะครับ แต่พอถึงเวลาเสื่อมจริงๆนะฮะแล้วแก้ไม่ทันเนี่ยเราจะแก้ไม่ทันจริงๆเลย มันจะไม่มีการออกอาการอะไรเลยครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้เราเสื่อมสภาพอยู่ตอนนี้ก็ได้ ดังนั้นเราจะต้องคอยประคองไม่ให้ไตเราพัง และเราควรจะป้องกันไม่ให้ไตเราเสื่อมสภาพครับ ไปดูเรื่องอาหารกันครับคำถามเพื่อนๆเคยรู้ไหมครับว่ากินอะไรแล้วทำให้ไตพัง หลายคนไม่รู้แล้วเราก็กินทำให้ไตเราเสื่อมสภาพโดยไม่รู้ตัว อาหารอะไรที่ทำร้ายไตเราเพื่อนๆพอที่จะเดาถูกไหมครับว่ามันมีอะไรบ้างคำตอบคือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคันซุยซึ่งมันจะอยู่ในเส้นบะหมี่มันจะผสมอยู่ในเส้นบะหมี่ทำให้เส้นบะหมี่นะครับมีความเหนียวนุ่มยืดหยุ่นภาษาอังกฤษเรียกว่า alkaline noodles ตัวนี้กินเยอะๆมันจะทำให้ไตเราไม่สามารถขับฟอสฟอรัสออกมาได้จริงๆแล้วฟอสฟอรัสจะเป็นตัวที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเรานะครับแต่มันจะมีฟอสฟอรัสที่ดูดซึมได้เยอะกับฟอสฟอรัสที่ดูดซึมได้น้อยดังนั้นนะฮะพวกตัวผสมที่อยู่ในเส้นบะหมี่นะครับที่ชื่อว่า alkaline noodles เนี่ยเป็นตัวที่จะดูดซึมเข้าร่างกายได้เยอะเกินไปคนที่มีร่างกายอ่อนแอนะครับจะไม่สามารถขับฟอสฟอรัสออกจากร่างกายได้ก็คือขับออกจากร่างกายได้น้อยครับและในทำนองเดียวกันในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีตัวที่ทำให้ฟอสฟอรัสเข้าร่างกายได้เยอะกว่าครับอาหารที่ไม่ดีต่อไตอันที่สองก็คือนะครับตัวที่ชื่อว่า acidulant acidulant คือกรดเปรี้ยวมีไว้ทำอะไรครับมีไว้ให้อาหารเนี่ยนะฮะเสียยากมันจะอยู่ในพวกผลไม้กระป๋องน้ำส้มน้ำส้มที่ขายอยู่ในกระป๋องอยู่ในขวดพลาสติกน้ำส้มที่ไม่ใช่น้ำส้มแท้อยู่ในแยมอยู่ในน้ำผลไม้อยู่ในของหมักดองครับตัว acidulant นี่นะคือตัวที่จะทำให้ร่างกายเราขับตัวฟอสฟอรัสออกได้น้อยครับอาหารที่ทำร้ายไตเราอันที่สามคือตัวปรับค่า พี เอช ตัวปรับ พี เอช คืออะไรครับ พี เอช ก็คือมีค่ากรดเป็นด่างนะครับถ้ามีค่าต่ำก็คือเป็นกรดถ้ามีค่าสูงก็เป็นด่างก็คือตัวปรับค่ากรดค่าด่างนะครับเป็นตัวที่นะฮะอาหารอะไรต่างๆไม่ให้มันบูดเนี่ยก็จะมีการปรับค่ากรดค่าด่างนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้เรานะฮะดูดซึมฟอสฟอรัสได้เยอะเกินไปครับอาหารที่ทำให้ไตเสียอันที่สี่ครับภาษาอังกฤษเรียกว่า emulsifier emulsifier คือตัวนะครับผสมระหว่างนมกับน้ำให้มันผสมกันเข้ากันได้ครับมันจะอยู่ในพวกเค้กอยู่ในคุกกี้อยู่ในไอศครีมอยู่ในช็อกโกแลตโดยเฉพาะของที่มันราคาถูกเนี่ยมันจะมีอยู่ในนั้นเยอะครับแน่นอนครับในข้อมูลนี้ยังมีอีกครับว่ามันอยู่ในกาแฟสำเร็จรูปและก็อยู่ใน แฮมหรืออยู่ในไส้กรอกหรือลูกชิ้น สรุปแล้วที่บอกว่ามี หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่อันนี้นะฮะมันก็คืออาหารแปรรูปครับ คำว่าแปรรูปคือของที่มันไม่มีรูปร่างเดิมแล้ว เช่นเนื้อหมูนะครับ ถ้าเรากินเนื้อหมูเนี่ยมันมีรูปร่างเดิมอยู่ แต่ถ้ามันเปลี่ยนเป็นแฮม ถ้ามันเปลี่ยนเป็นไส้กรอกเนี่ยมันคือการแปรรูปแล้ว รวมถึงเส้นบะหมี่ถูกแปรรูปจากแป้งเป็นรูปร่างใหม่ นั่นก็คือพวกของแปรรูปครับ เพราะฉะนั้นไอ้ทั้งหมดเนี่ยคือตัวที่ทำให้ฟอสฟอรัสมันดูดซึมเข้าร่างกายเยอะ เคยรู้ไหมครับว่าฟอสฟอรัสเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตเรา มันเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะเราในการย่อยอาหาร มีการสร้างเอนไซม์แล้วก็สร้างเซลล์ต่างๆ ฟอสฟอรัสสำคัญ แต่ถ้ามันเยอะเกินไปมันอันตราย ถามว่าฟอสฟอรัสอยู่ในอาหารธรรมชาติไหม อยู่ แต่มันดูดซึมได้น้อยกว่าครับ มันอยู่ในผัก มันอยู่ในผลไม้ธรรมชาติ แต่ว่ามันดูดซึมได้แค่ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ถ้ามันอยู่ใน สี่ อย่างเมื่อสักครู่นี้มันจะดูดซึมได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เรารับฟอสฟอรัสเยอะเกินไป คนที่มีไตที่อ่อนแอจะขับฟอสฟอรัสออกได้น้อย ก็จะในอยู่ในร่างกายเราเยอะเกินไป ทำให้ไตยิ่งพังยิ่งเสื่อมมากขึ้นครับ จึงทำให้เราเป็นโรคไตโดยไม่รู้ตัว แล้วเราก็ไม่มีอาการ แล้วเราก็ไม่รู้สึก แล้วมันก็ปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ๆก็มาเลย ต้องไปฟอกไตเลย นั่นแหละคือการกินฟอสฟอรัสเยอะเกินไป เป็นยังไงบ้างครับ ไตเป็นอวัยวะที่สำคัญต่อสุขภาพเรา ตอนที่หนึ่งเราพูดถึงเรื่องอะไรที่ทำร้ายไตเรา และตอนที่สองเป็นตอนเกี่ยวกับเรื่องอาหารอะไรที่ดีต่อไตเรา บำรุงไตเรา เพื่อนๆเคยรู้มาก่อนไหมครับ จริงๆแล้วผมอยากจะทำวิดีโอหนึ่งตอนให้จบไปเลย แต่มันยาวถึง สิบเอ็ด สิบสอง นาที ถ้าผมทำคลิปวิดีโอสั้นๆ ก็ทำให้ข้อมูลไม่พอ วิดีโอของผมนะครับจะต่างกับที่อื่นคือเราจะใส่ความละเอียดมากๆ แต่ถ้ามันนานเกินไปทำให้คนไม่อยากดูต่อ ผมเลยต้องแบ่งเป็นสองตอนสำหรับคนที่สนใจจริงๆ ตอนที่สองเกี่ยวกับเรื่องอาหารอะไรที่ดีต่อไตคุณ เคยรู้มาก่อนไหม เป็นโรคไตห้ามกินผักใช่หรือไม่ใช่ยังไงนะฮะจริงแล้วต้องดูค่าไตครับ ไม่ใช่ว่าสรุปเลยว่าไม่กินผัก คนแบบไหนควรกินคนแบบไหนไม่ควรกินยังไงนะครับ จะมีรายละเอียดในตอนที่สองสำหรับคนที่สนใจเรื่องโรคไต ให้เพื่อนๆแอดมาที่ตรงนี้แล้วเขียนว่าขอวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องโรคไตตอนที่สองครับ แล้วผมก็จะส่งคลิปวิดีโอฟรีๆให้กับเพื่อนๆครับ แล้วผมก็จะนำข้อมูลใหม่ๆที่มาจากต่างประเทศ และเจาะลึกให้มันมากกว่านั้น ดังนั้นเพจของผมคนที่รักสุขภาพเพจนี้เป็นเพจที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆครับ เพราะบางทีอาจจะไม่มีการอธิบายขนาดนั้นครับ เพื่อที่ไม่ให้พลาดให้กด
กดติดตาม สอง ให้กดทั้งหมด ทุกครั้งเพื่อนๆก็จะเห็นคลิปของฟูจิในการ on air ทุกครั้งครับ